สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเพิ่มความสดใสกับ Boom Cocoa Plus นะคะ Boom Cocoa Plus มาพร้อมโปรตีน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุ เป็นดาร์กโกโก้เข้มข้นนะคะ Boom Cocoa Plus สามารถช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนาน น้ำไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีคอเลสเตอรอลต่ำนะคะ Boom Cocoa Plus ยังช่วยลดความเครียดอาการไมเกรนด้วยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจากเปลือกสน จากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงสมอง แล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักนะคะ โกโก้จะทานได้สองแบบนะ จะชงแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นก็ได้ค่ะ ทานไปแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเปร่าค่ะ นี่นะคะ วันนี้จะทานแบบโกโก้ร้อนค่ะ โกโก้ยังช่วยเร่งการเผาผลาญลดไขมันในร่างกายให้เราหรือว่าคนที่ซึมเศร้าเพราะจะเข้าไปบำรุงสมอง นอนไม่หลับ หลับยากอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนนอนก็สามารถทานโกโก้ร้อนได้ด้วยนะคะ Boom Cocoa Plus มีคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ คนรักสุขภาพต้องลองนะคะ สวัสดีค่ะ